สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันนี้ก็ตรงกับฉบับวันที่ สิบเจ็ด มกราคมปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ให้หัวข้อไว้ว่าพาโทนี่กลับบ้านปมเปราะบาง แลนด์สไลด์ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นักการเมืองพรรคการเมืองฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล จนถึงขณะนี้เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มองไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยต้องมีการเลือกตั้ง เกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่ายังไม่มีใครรู้หรอกครับว่าจะเกิดขึ้นช่วงไหน เมื่อไหร่ เลือกตั้งนั้นมีแน่ครับพรรคการเมืองนักการเมืองต่างก็เร่งกันเปิดตัวผู้สมัครเร่งกันเปิดนโยบาย เร่งกันเปิดแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อเตรียมความพร้อม สำหรับการเลือกตั้งซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ย นับตั้งแต่อำนาจเปลี่ยนมือรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร ไปสู่มือของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนมาถึงวันนี้ แปด ปีกว่าๆแล้วนะครับที่พรรคเพื่อไทยต้องร้างราไปจากอำนาจรัฐอำนาจการเมือง การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ พรรคเพื่อไทยจึงได้วางเป้าหมายเอาไว้ชัดเจนว่าต้องชนะการเลือกตั้งให้ได้ พรรคเพื่อไทยของผู้นำในสภากับนอกสภาเรียกว่าเป็นสองบวกหนึ่ง ในสภาก็คือชลน่านศรีแก้ว นอกสภาก็คือแพทองธารกับทักษิณชินวัตร แล้วก็ยังมีสสซึ่งเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยเนี่ยปักหมุดเรียบร้อยแล้วนะครับว่าการเลือกตั้งเที่ยวนี้ ต้องชนะเท่านั้น แล้วก็ไม่ใช่แค่ชนะการเลือกตั้งแบบธรรมดาธรรมดาด้วยนะครับต้องชนะอย่างถล่มทลายหรือที่ใช้ภาษาอังกฤษว่าแลนด์สไลด์เพื่ออะไรครับ เพื่อจะให้ได้อำนาจรัฐเพื่อให้ได้อำนาจการเมืองกลับคืนมาจากกลุ่มอำนาจเก่า อย่างที่เห็นนี่แหละครับช่วงวันหยุดราชการเสาร์อาทิตย์พรรคเพื่อไทยก็จัดกิจกรรมการเมืองในนามของครอบครัวเพื่อไทยก่อนหน้านี้ก็ปักหมุดไปตามจังหวัดต่างๆนะครับโดยเฉพาะ ในกลุ่มจังหวัดที่มีสสย้ายพรรค เฉลี่ยแล้วเนี่ย เดือนละหนึ่งครั้ง แต่เมื่อการเลือกตั้งเริ่มใกล้เข้ามาบรรดานักยุทธศาสตร์การเมืองในพรรคเพื่อไทยก็ปรับเปลี่ยน โปรแกรมการลงพื้นที่ให้ถี่ยิ่งขึ้นนะครับ ทีมยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยอยากจะให้ลงพื้นที่ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ซะด้วยซ้ำไป แพทองธารจากเดิมที่สงวนท่าทีมานานด้วยจังหวะการเมืองที่เร่าร้อน เข้มข้นขึ้นเธอประกาศความชัดเจนเป็นครั้งแรกที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมหลังจากที่ถูกถามถึงความพร้อมในการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย เธอบอกว่าอย่างนี้ครับเธอบอกว่าอิงพร้อมนะคะ เพราะอิงรู้สึกว่าเรา ลงมาจุดนี้อยากให้พรรคแลนด์สไลด์เพื่ออะไร เพื่อนำนโยบายต่างๆที่สัญญากับประชาชนทุกจังหวัดผลักดันให้เกิดขึ้นจริงๆให้ได้ นี่เป็นคำพูดของเธอ การจัดกิจกรรมการเมืองด้วยการเปิดปราศัยของครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยนะครับ มีแกนนำมีสสนักปราศัยของเพื่อไทยเน้นย้ำนโยบายของพรรคที่ถูกนำไปต่อยอดทางการตลาด ในเชิงการเมืองทั้งสิ้นเลย ทั้งค่าแรงหกร้อยบาทต่อวัน ทั้งเงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาท ทั้งการต่อยอดโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค ทั้งรถไฟความเร็วสูง ทั้งการปราบปรามยาเสพติด การวางเป้าหมายชนะเลือกตั้งถล่มทลายแบบแลนด์สไลด์แทบจะทุกการปราศัยเนี่ยนะครับ แพทองธารมักจะพูดถึงเรื่องของความรัก เรื่องของความผูกพันระหว่างพ่อกับลูกโดยเฉพาะ ประเด็นความตั้งใจอยากจะเห็นพ่อเนี่ยได้กลับบ้าน ล่าสุดก็ไปเปิดเวทีปราศัยที่จังหวัดอุดรธานีเธอขึ้นเวที แล้วเธอก็พูดถึงพ่อของเธอว่าอย่างนี้ครับ เธอบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมาแล้วมาให้พี่น้องทุกคนมีความหวัง มีความฝัน มีโอกาส ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลความฝันเหล่านั้นต้องเกิดขึ้นจริง ไม่ใช่ฝันอย่างเดียวมันต้องเป็นจริง ฝากบอกคนที่ไม่ได้มา เอาลุงกลับบ้านไปเพื่อไทยมาแล้วเอาลุงกลับไปเลี้ยงหลานเดี๋ยวลุงโทนี่ก็น่าจะกลับมาเลี้ยงหลานบ้าง นี่เป็นคำปราศัยของเธอ ขณะที่การให้สัมภาษณ์ที่ไทยรัฐทีวีก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ เธอก็ไม่เคยปิดบังเป้าหมายนี้นะครับ พูดชัดเจนว่าในความหวังลึกๆเนี่ยอยากจะให้ทักษิณเนี่ยกลับบ้านพร้อมกับเล่าเรื่องความรักเรื่องความผูกพันเรื่องคำอวยพรที่อยากจะเห็นการจัดงานวันเกิดให้พ่อที่ประเทศไทย คุณผู้ฟังที่รักครับ หมุดหมายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ นอกจากจะชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายบนความเชื่อที่ว่าผู้คนเนี่ยต้องทนอยู่กับรัฐบาลประยุทธ์มานานกว่าแปดปีแล้ว และความเชื่อที่ว่าอยากจะเปลี่ยนผู้นำรัฐบาลเพื่อให้มีผู้นำคนใหม่เนี่ยเข้ามาแก้ไขปัญหา บวกกับนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่เคยทำไปแล้วประสบความสำเร็จโดนใจชาวบ้าน เขาเชื่อว่าจะได้รับความนิยมแน่นอนในการเลือกตั้งครั้งนี้ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับประเด็นที่ ถือเป็นเรื่องที่เจ้าตัวอยากจะเห็นและก็อยากจะให้เกิดขึ้นจริงๆนอกเหนือจากการนำพาพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายแล้วเนี่ยนะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องการพาทักษิณกลับบ้านหรือกลับประเทศไทย แต่ต้องไม่ลืมนะครับ ความจริงเนี่ย ทักษิณชินวัตรมีคดีที่ศาลพิพากษาแล้วเป็นจำนวนมากนะครับ เช่นคดีทุจริตซื้อที่ดินย่านรัชดา คดีทุจริตโครงการออกสลากพิเศษแบบเลขท้ายสองตัว คดีสั่งการให้ Exim Bank อนุมัติสินเชื่อมูลค่า สี่พัน ล้านบาทให้รัฐบาลเมียนมา คดีที่ให้บุคคลอื่นถือหุ้นของบริษัทชินคอปซึ่งเป็นคู่สัญญากับรัฐมีส่วนได้ส่วนเสียในกิจการโทรคมนาคมแต่ละคดีแต่ละคดีเนี่ยโทษจำคุกระหว่างสองปีถึงห้าปี แล้วก็ยังมีบางคดีที่อยู่ในชั้นของปปช.อีกด้วยนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ สาระสำคัญจุดหนึ่งเขาบอกว่าถ้าผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยหลบหนีไปในระหว่างถูกดำเนินคดี หรือในระหว่างการพิจารณาของศาล ไม่ให้นับระยะเวลาที่ผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยหลบหนีแล้วรวมเป็นส่วนหนึ่งของอายุความนะครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยวางเป้าหมายที่จะแลนสไลด์ที่จะชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายก็จะเป็นแล้วครับ ที่จะต้องได้คะแนนเสียงเลือกตั้งจำนวนสสจากทุกพื้นที่ให้ได้มากที่สุด ปมประเด็นเรื่องของทักษิณกลับบ้านเนี่ย อาจจะโดนใจคนในพรรคบางส่วน แต่จะส่งผลกระทบกับคนในพรรคบางส่วนด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะพื้นที่เป้าหมายที่ต้องการชนะการเลือกตั้งยังมีความอ่อนไหวอยู่ในขณะนี้ ยังกังวลต่อสถานการณ์วันข้างหน้าถ้าหากว่าทักษิณกลับมาซึ่งล้วนแล้วแต่ท้าทายทั้งท้าทายกระบวนการยุติธรรม ท้าทายความมั่นคงและก็ท้าทายอารมณ์ความรู้สึกของประชาชน เอาละครับเรื่องของความผูกพันระหว่างพ่อกับลูกที่ถูกผูกติดกับเป้าหมายทางการเมืองก็ว่ากันไป การเลือกตั้งตอนนี้เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็อาจจะมีการสร้างความหวาดหวั่นให้กับทั้งคนในพรรคและคนนอกพรรคเพื่อไทย การหาเสียง โดยปนเอาเป้าหมายแฝงทางการเมืองเอาลุงโทนี่กลับมาเลี้ยงหลาน พาทักษิณกลับบ้านหากเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล เอาละครับคุณผู้ฟังที่รักครับ กรองสถานการณ์สรุปอย่างนี้นะครับบอกว่า ยิ่งตอกย้ำยิ่งพูดถึงโพลจากที่เคยนำมาหลายพื้นที่ในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ย ปมประเด็นที่มันอ่อนไหวแบบนี้ถ้าหากว่าโดนตีถูกจุดขึ้นมาไม่แน่นะครับเป้าหมายของการแลนสไลด์อาจจะพังทลายลงก็ได้นะครับ